สวัสดีครับผม วันนี้ก็พาพี่น้องมาเที่ยวโคกแถวบ้าน มาก็มาเจออีนุนเครือนึงพี่น้อง อย่างดกเลยครับ เต็มยอดเลยพี่น้อง ก็ว่าจะขึ้นนะครับ นี่ก็กระตังคือกันครับ แต่เดี๋ยวขึ้นอีนุนตัวนี้เดี๋ยวก็ไปหาผึ้งต่อพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปดูยอดอีนุนข้างบนเลยพี่น้องไปครับ ครับพี่น้องขึ้นมาถึงต้นแล้วครับ ยอดงามดีดีพี่น้อง ย่อยหยาบยางอยู่ครับ ก็ธรรมดาพี่น้องก็ หาผักหาหญ้ากินไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นตามชีวิตตามภาษาคนบ้านนอกกอกนาเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็หากินไปครับบ่ต้องไปซื้อก็ได้ครับ ซื้อหลายๆก็ มื้อหนึงมื้อหนึงก็ บ่เหลือหยังดอกพี่น้อง กับข้าวก็แพง ของก็แพงขึ้นซุมื้อครับ อยู่แบบชีวิตบ้านนอกบ้านนอกนี่นะครับ สะดวกสบายดีเด้อพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายพี่น้อง มาแบบนี้ครับยอดยาวๆงามๆเลยครับ เข้ามามื้อใดก็คืออยู่พี่น้องลิ้นเทิงดำอยู่ บ่แม่นหมาพันธุ์นะครับ ว่าเปรียบเปรยพี่น้องฟังซื่อ เห็นมันงามครับเลยขึ้นเก็บ เพื่อผู้เฒ่าเอาไปขาย พอได้ค่านมค่ากับข้าวค่ำพี่น้อง หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆพี่น้อง พอผักก็เก็บผักก่อนครับ ผึ้งพ้อก็ค่อยขึ้นทีหลังก็ได้ครับ ถือซะว่า โดนเทื่อยัง บ่ค่อยได้เข้ามาครับก็เลยจับจุดผึ้งบ่ถูกพี่น้อง เก็บผักกินนี่ก็เก็บไป งามคักอีหลีพี่น้อง ยาวจะเส้นเดียวไหมครับ เดี๋ยวขึ้นไปเครื่องกันครับ หมดกระไรเด้อครับ หมดอยู่ ถึงบ่มีหนอนกินครับ แต่บ่มีหมดก็ หนอนกินเบิด ขึ้นมาก็ นี่พี่น้องยาวๆม้วนเอาม้วนเอาเลยครับ เก็บยามไว้พี่น้อง นี่สิ ใบมันก็กินได้ครับใบมันอ่อนๆอยู่เลยครับไป ห่อหมกก็ได้พี่น้องมีไก่บ้านมีหยังก็ห่อหมกห่อ แทนใบเนาะ ก็แซ่บไปอีกอย่างนึงครับ คันเฮ็ดแซ่บเฮ็ดจังได๋ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดบ่แซ่บห่อหยังก็บ่แซ่บครับ ไปครับเก็บเบิดก็ลงต้นครับเดี๋ยวก็ไปหาผึ้งต่อพี่น้อง ครับผมพี่น้องถึงแต่ขึ้นพระอินทร์แล้วก็ ครับมา หัวแต่พ่อห้างหนึ่งพี่น้อง ห้างกับบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับ เอาซะเมื่อยเอเลียเลยครับมื้อนี้ ไปครับที่พาไปเบิ่งผึ้ง ห้างจักซ้ำกับแตงมอไซค์นี่พี่น้อง นี่ต้นบอกสงวนครับ จักสิเราเห็นบ่รู้พี่น้องก็มันช่างย้อนแสงแน่เล็กน้อยเลย เดี๋ยวสิ พาไปเบิ่งครับก็ ย่างๆอ้อมๆมาทางนี้ ครับพี่น้องนู้นครับทางผึ้ง อยู่กับข้องามครับ ผม อันนี้หน่อยครับ ครับไปครับเดี๋ยว รอ เฮ็ดครบแล้วแล้วก็ขึ้นไปเมียนเลยพี่น้อง สิไปลุ้นเบิ่งว่า หังสีขาวน้ำสิได้บ่ครับ ไปครับ ครับผมพี่น้องขึ้นมาฮอดเทิงหังแล้วครับ มีแต่น้ำพี่น้อง ทางน้ำจนหลาแล้วครับ มีบอกไปได้ก็บ่เบิด เล่นน้ำมันโดนหลายมันก็ตอดเด้พี่น้อง หังน้อยๆครับผิวก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง น้ำก็หัวงามๆอยู่เด้ครับ หางขาวๆดีอยู่ครับ แล้วก็ใส่หางแบบใดพี่น้อง ใส่หางก็ใส่ขี้ไหลแฮง แผ่นหนึ่งงามๆพี่น้อง น้ำมันไหลมันขยับยาก เด็กก็ตอดนี่น้องเอ้ย เต็มหัวเลย ตอดหมอกมือไปสาบนิดน้องเลย บัดนี้ เอาหมองตกกันครับ แผ่นที่สองครับผมงามเลยครับ ปล่อยแม่เนาะ แม่มันหลายคน น่ะงามครับ ดีๆนะน้ำปอขาดพี่น้อง โอ้ยลงได้เลยครับบัดนี้ บ่โรยบ่ได้ดอกครับเกะกะแฮง จักส่งโรยอยู่บ่งใดเด้อพี่น้องเอ้ย ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งหังกันทางใต้พี่น้องก็นำ ก็ เริ่มจิตอดหลายแล้วครับ ไปครับ ครับผมพี่น้องก็ลงมาเบิดทั้งต้นแล้วครับก็ หังก็น่าจะได้จักโลกว่าๆพอได้ค่าน้ำมันค่ากับข้าวค่ำอยู่ครับ ก็ได้ก็ได้สองอย่างนะพี่น้องก็ ถึงหังน้อยๆนึงก็ไอ้หัวน้ำได้จักว่าจะครับจักขวดหนึงหรือจังไดนี่นะครับ ครับหังขาวๆ แผ่นหนึงอยู่ทางใต้พี่น้องก็ลื้อเบิ่งบ่ได้ครับนี่ครับหัวน้ำ เป่งๆเลยครับ ครับผักสาบอยู่ทางใต้พี่น้อง เดี๋ยวเปิดผักสาบให้เบิ่งครับ เดี๋ยวสิว่าฉีดตัวอีกครับ ครับถุงผักสาบถุงใหญ่ๆเลยครับ เลอะเทอะ นี่ก็ได้แล้วพี่น้องค่าน้ำมัน ค่ากับข้าว ไปครับก็น่าจะได้กลับบ้านพี่น้อง ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำด้วยครับเด้อก็ไปครับกลับบ้านครับสวัสดีครับ